เมื่อครั้งหนึ่งเคยมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ขุนน้ำนางนอนนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาฟังตำนานของดอยนางนอนกันดีกว่านะคะ ก็จะมีอยู่หลายตำนานนะคะ แต่วันนี้เอาตำนานเจ้าหญิงกับคนเลี้ยงม้ามาเล่าให้ฟังนะคะ ณ เมืองเชียงรุ้ง แคว้นสิบสองปันนา มีราชธิดาองค์หนึ่งทรงพระสิริโฉมงดงามยิ่ง ได้แอบรักเจ้าชาย ได้แอบรักชายเลี้ยงม้า ซึ่งผิดกฎตามโบราณราชประเพณี แต่ด้วยความรักที่มีต่อกัน ทั้งสองก็แอบรักกันจนพระราชธิดาตั้งครรภ์ ครั้นเรื่องราวปิดเป็นความลับไม่ได้แล้ว จึงต้องพากันหลบหนีตามกันมา พอพระราชบิดารู้ก็ส่งทหารออกไล่ล่า ทั้งคู่เดินป่าฝ่าดงอย่างยากลำบาก กระทั่งซัดเซพเนจรไปจนถึงที่ราบแห่งหนึ่ง ริมแม่น้ำโขง ราชธิดาที่ทรงพระครรภ์รู้สึกเหนื่อยล้ามาก จนไปต่อไม่ไหวอีกแล้ว ฝ่ายชายหนุ่มจึงได้บอกให้รออยู่ที่นี่ จะเข้าป่าไปหาอาหารมาให้ อย่าเสด็จไปไหน ทว่าโชคไม่เข้าข้าง กองทหารได้ตามมาทันเจอกับชายเลี้ยงม้าในป่า ก็เข้ารุมทำร้ายทำร้ายจนเสียชีวิต พระราชธิดาเฝ้ารอชายหนุ่มคนรักจนเย็นย่ำค่ำมืด รอแล้วรอเล่าก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะกลับมา กระทั่งกองทหารของพระราชบิดามาพบ ทูลเชิญกลับไปยังนครเชียงรุ้ง เมื่อรู้ข่าวว่าชายคนรักถูกฆ่าตายก็เสียพระทัยอย่างมาก เมื่อตั้งสติได้ จึงตั้งสัจจะอธิษฐาน ยึดเอาความรักบริสุทธิ์เป็นที่ตั้ง ดึงปิ่นปักผมออกมา แทงพระขมับจนโลหิตไหลออกเป็นสาย สิ้นพระชน สายโลหิตที่หลั่งไหล ได้กลายเป็นแม่น้ำแม่สาย ส่วนพระวรกายของพระราชธิดาที่นอนเหยียดยาวที่นอนเหยียดยาวจากใต้จรดเหนือ ก็กลายเป็นดอยนางนอน อิทธิเพศของพระนางกลายเป็นถ้ำหลวง และส่วนของพระอุทรที่ทรงครรภ์ก็เป็นดอยตุง ส่วนที่เป็นพระเศียรกลายเป็นดอยจ้อง พระถันกลายเป็นดอยอีกลูกหนึ่งขึ้นมา เรียกว่าดอยแม่ย่า อย่างที่เราเห็นอยู่ในทุกวันนี้นะคะ ขอบคุณข้อมูลจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะคะ